สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะผมจะมารีวิว UX-12 หรือว่า Ghost Circle นั่นเองนะครับ ของ Beyblade X ยี่ห้อ Flame นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมา unbox กันเลยครับ 080 นะครับ เกียร์บอลแกะออกมาก็จะได้นี่นะครับ แล้วก็สาย แล้วก็ตัวนี้ครับ launcher นั่นเองนะครับ เราได้ launcher มาอย่างนี้นะครับ สีแดงนะ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้า Ghost Circle กันดีกว่านะครับ ราคา 120 บาทนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แกะออกมา นี่คือตัวเบลด Ghost Circle นั่นเองนะครับ แล้วก็ Ratchet 080 นะครับ แล้วก็ Gear Ball นะครับ แล้วก็ใส่เลย รูปร่างก็จะอย่างนี้ครับ มีความสูงนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีความสูงมากกว่า Shelter Deck อยู่นะครับ เห็นไหมนะครับ ก็เดี๋ยวชั่งน้ำหนักกันดูครับ นะครับ ผมมาตาชั่งมาแล้วนะครับ ผมก็จะดูซิว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่สำหรับ Ghost Circle นะครับ เบลดนะครับจะอยู่ที่ 25 กรัมนะครับ แล้วก็ Ratchet 6 นะครับ ส่วนบิดก็ 2 นะครับ เรามารวมกันดูสิรวมกันนะจะได้ทั้งหมด 33 กรัมนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ ส่วน Shelter Deck นะครับ 42 ครับ เบามากครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าครับ เดี๋ยวผมก็จะทดลองกับตัวใหม่เลยนะครับ launcher ตัวใหม่ ตัวนี้เป็น Stamina Type นั่นเองนะครับ ผมจะลองเอาสองตัวนี้มาสู้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันฮะ
ですよ。これ。ゴーストサークルですから。一生負け続ける呪いから逃れることはできません。このバトル、風見バードは負ける。
ครับ นะครับ แต่มองดูเหมือนสายป้องกันเลยนะครับ ก็เนื่องจากน้ำหนักมันเบานะครับ ก็คือมันอยู่ได้แค่นาทีเดียวนั่นเองนะครับ สำหรับ UX-12 นะครับ ไปดูกันต่อยาวๆเลยครับ
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know where to go. So let me know where to go. I wanna find you.